เอาสายยางไปดึงไปทางนู้น
นี่ละซ้ำนี่แหละพอดี
ไปเลย
ซ้ำนี่
พอดีแล้วบอก
ดึงไปเริ่มแต่หน้าร้านเราเลย
กล้องพ่อสวยเนาะ แสงสีสวย
ก้อนค้อนไม่ได้พูด
ทำอะไรขุดบอก
ค้อนให้มันพูด
คุณ
หน้าประตู
ยังไงวางพอแป๊บ
โอ้ เดี๋ยวย้าย
เสียมอยู่ไหน เดี๋ยวไปเอาเสียมมาจาก
อยู่กับแอนอันหนึ่ง เสียมเด็กอยู่กับแอน
มันมีอีกอันหนึ่งเนี่ย
มันต้องมีอันนึง
เออมันมีอยู่
เราก็บุป่า
เสียไม้เหรอ
เป็นเหล็กเหมือนกัน
เอาเหรอ
เป็นเด็กเหมือนกัน
มีอยู่สองอันเด้
อ๋อ
เออ
ใครไปขุดเลยนะป้าดาไปขุดอยู่ข้างท่อเสียมดับปาล์ม
เพราะตัวนี้มันใช้ดีไง
เสียมเหล็กตะแลงก็วางอยู่ข้างๆอยู่ข้าง
เจ้าใช้จอบปุ๊บแล้วเราเอาอันนี้แซะข้างล่าง
ข้างบ้าน
มันจะโอเคเลย
ก้อนยางเอามาให้หยังก้อนยาง มันกระเบื้องก้อนยางนะ
เราเริ่มขุด โอ้ ยเซ็ตมาซะ โอ้ย
โจแต่ต้องยอมลงไปจังดู
เออต้องจะจอบนู้นจอบลงพอพื้นน่ะ นู่น เยอะเลยบาง
จอกรอมแต่วิวิ
นี่
เออ
นี่
เออแม่นเริ่มจอก
มาเกิดหมอเกิดหมอเกิด
นี่เอาอันนี้เอาข้างมัน นี่ข้างโรงเรียนนี่
ฮะ
แม่คืออะไร มาถึงก็เรียกแม่เลย
หิวข้าว
อ๋อสายยางยังไม่ได้
ทำไม
เรียกแม่หิวข้าวแล้วเหรอ
เปิด
อ๋อ หิวนมเหรอ
อ๋อ
<laughs>
เรียกแม่นี่หิว
สายยาง
เฮ
นมเหรอ้
ย
สายยางยังไม่ได้เปิด
ใช่แล้วไงต่อ
เก็บคืนมาคือเก่าตัว
ไม่
ไม่รู้เนาะแม่ไม่ได้มอง
หนูก็ว่าอยู่มันแปลกๆตั้งแต่แรกแล้ว
เอาแม่เหรอนี่ไม่ใช่น้องบ่
พี่สาว
ไม่ใช่พี่น้องกันบ่
พี่สาว
ว้าว
ไม่ได้ คือบ่8 นาทีกับเจ้า
ดินอ่อนๆ
ถึงหน้ามันก็อ่อนเลย มันถึงน้ำแข็งเป๊กเลยแหละ
โอ้ผู้ใดที่น้ำใช่ไหม
อันนี้มันได้น้ำมันก็เลยอ่อนดินมันอ่อนๆอยู่
ตอนแรก
เดี๋ยวปล่อยน้ำไปให้เดี๋ยวใจเย็น
ออกแห้งเนี่ยพ่อโอ้
เบิ่งจับให้
ออกแห้งนะ
เบิดละแห้ง โอ้ผสมร่างกายเลยเนาะ
โอ้ เดี๋ยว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 ไอ้ที่อื้อนี่นะมันลงไหมนะ
ลง
เอาเสียงไว้ก่อนนะ
เสียงข่มก่อนนะ
เอาเสียงก่อน
เฮ็ดหยังต้องใส่เสียง
นอนอยู่เฮือนแล้วบ่ใส่เสียง
ฮะ
นอนอยู่เฮือนบ่ใส่เสียง
เนี่ย
เอ็ดอยู่เฮือนแล้วบ่ใส่เสียงเนาะ
เออ
เห็ดอยู่เพื่อน
อยู่งานกับห้อง
ห้องคนก็ได้ยินแล้วเนาะ
ไปแต่ดากแล้วของ เออของพี่แอน
เอาไว้นี่บ่กล้องนึงนะ ฮะ เอาไว้กล้องนึงบ่มองนี่นะ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเด้อ
ไว้บ่ไว้พอไว้แล้ว
ทีมงานย้ายก็ลองหัว
ได้ใส่
ก็ยังไงได้เปิดใส่อยู่แล้วตรงนี้
เก็บใส่ยางมากขึ้นเจ้า
จะได้ใช้เนาะ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเด้อ
ใส่ไว้นะ
ทีมงานย้ายก่อน
โอ้มันจะกวนเห็ดเพาะนะ หัวเห็ดเพาะ
โอเค
รับแล้วมันจะได้ซับ
โอ้ เอ๊ะทำไมถ่ายแต่ตูดเนาะ
มันปังเด้
โอ้ จะไปตั้งถึงคุณ เสือ
มันจะได้ปัง
ดูช่องเขาถ่ายแต่ตูดเรา
จะทำไงมีดีที่ตูดไง ที่อื่นไม่มีดีเลย
เอ้ยออกแห้งเลยพอเอ้ยสละเอ
เออ
อ เออไม่ได้พอฟื้นนี่โอ้
โอ้โห
มีดีที่ตูด
เออเออเออ
เจ้าจะบ้าย่อเด้อพูดเด้อ
แล้วเฮ็ดปกตินี่แหละ
ดู
อันใด
พอ
มันเมื่อยนะ
ปุ๊ พอพูดปุ๊บแกหมดเลย
ให้ลูกๆหลานๆเฮ็ดเด้ออย่าไปบ้าย่อน้ำลูกน้ำหลานเด้
เออ
ย่อก็บ่ขึ้น
อย่องไส้เป็นจะได้หาหน้าปากเป็นแปรนั่นน่ะ อันใดมันเมื่อยมันอ้าบ่เพิ่นบ่เพิ่นนะฮะน่ะ
โอ้พอฟื้นสุดยอดเลยเก่งเก่ง สุดยอด
นี่เอาส้มแหลมๆมาเนี่ยครับ
เฮ็ดให้เขาเบิ่งแล้วก็ปล่อยมือแล้วก็ให้เขาเฮ็ด
เนี่ย
อันนี้โอเคแล้วลูกนะ
โอ้ผู้ใดปลูกว่างามแท้บักพริก
ปล่อยแล้ว
เดี๋ยว แม่นอยู่บ่
อันนี้เดี๋ยวพอ
เดี๋ยวเดี๋ยว
มาแซ่บ่นี่
แผนกย้ายกล้องก่อน
อันนี้ชอบสั้น
แผนกย้ายกล้องก่อน
เอามาซอกอันนี้นี่โอ้
แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่ง
ต้องได้แซ่ได้นี่
ผมจึงชอบสั้น
อ่ะย้าย
นี่
ไปนี่
แซ่ได้นี่
ฮะ
เลยจับเลยบ่
ก็
ครับนี่แนวนี่
คลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะฮะฝากดูคลิปย้อนหลัง
เดี๋ยวเด้อครับ ยาก
ส่งโฆษณาให้กัน
ตรงหวานนะแป๊บหนึ่งได้โป๊ะแป๊บหนึ่ง
คนทุกช่องที่อยู่ ที่นี่ด้วยนะครับ
ย้ายกล้องโป๊ะก่อน
เอามาพร้อมกันกันไม่กิน โอ้ย ใครจะมากินเดียวสองแก้ว น้องมาอีกแล้วอันนี้ก็
เมียน มา
แนนมาแนน
เร็วเร็ว
แนน
เหนื่อยแล้วมันเลย อาหารเท่าไรร้อยบ่
นี่นะ FC
เปิดเกินร้อยเกินมา
ร่วมแรงร่วมใจของช่างใหญ่เรียกกินของหวานนะฮะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
ตื่นยังนี่
โอ้ของพ่อเอายาวเลยบอก
ตื่นยัง ตื่นยังครับ
พ่อเอายาวเลยบอก
ตื่นกินข้าวไปข้าวปิ้งปลาดุกกับป้า
เท่าไรแล้วนะ
11 แล้ว
แตน
นั่นดิเอาพักไปใช้โฮมนะดิ
ข้าวปิ้งปลาดุกป้าแตน
อะ
เอามานี่มันก็บังโฮมแหละ
เอาบอก
นี่นะเห็นบอกโฮม
นี่นะ
นั่น
ว่าไงคะ
นี่บอก
ยับมาอีก
ทำอะไรคะ
เอาเข้ามาเบิดนะคันไม่อยากตากแดดนะ
นี่นะ โอเคมันจะได้ไม่เห็นตัว
เห็นบอกมันโฮมนะ
เรียกแม่จังเลยว่ะ
นี้ไง โอเคอ้าวพ่อเอาเลย
กลัวแต่เขาไม่รู้ว่ามีแม่
พ่อเอา
เอาเลย
เนาะ
ยาวก็ได้อ่ะ เดี๋ยวดูกล้องปุ๊ก่อนเห็นปุ๊ไหม
เห็น
โอ้โหเต็มเต็มเลย
ไอ้พ่อมาต้อยผมก็แน่มันจะต่อไปนี่ก็เนี่ยนะ
มาทางพี่ก่อน
แนวเลย แนวข้างมัน นี่ต่อไปเลย แป๊กๆ มันจะได้ออกกันคุดตัดต่อเดี๋ยวคุดที่หลังยามมันถือคอนะ
อืม มีร่มอยู่ก็ไม่อยู่นะ